สวัสดีครับวันนี้ผม Jameindy นะครับวันนี้อยู่ในเกมที่ชื่อว่า Dream League Soccer 2021 นะครับนะตอนนี้ก็อัปเดตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยนะครับผมก็ Dream League จะอัปเดตทุกๆปีนะครับรายละเอียดในส่วนของนักเตะที่ย้ายหรืออะไรแบบนี้ผมไม่มีบัญชีนะ ผมไม่ได้เล่นนะครับ แต่เท่าที่ลองเล่นนะครับ รู้สึกว่ากราฟิกมันดูดีขึ้นนะในความรู้สึกผมนะครับ ผมเล่นแค่ปีละครั้งนะครับ ตอนที่ทำคลิป <laughs> เออประมาณนั้นนะครับ ก็เดี๋ยวลองไปเล่นกันดูนะรู้สึกว่าตัวละครมันดูดีขึ้นหรือเปล่านะครับ พวกหน้าตาตัวละครตัวละครแล้วก็เวลาแบบเราเข้าไปเล่นจริงๆนะครับนะ แต่ Dream League อ่ะ ผมรู้สึกว่าในความไม่รู้ทำไมผมลองยิงแล้วไม่รู้ทำไมผมยิงยากหรือว่ามันต้องมีเทคนิคอะไรบางอย่างหรือเปล่า <laughs> ลองกดยิงแบบเกมพวก PES หรืออะไรแบบนี้นะ รู้สึกว่ามันยิงยากไปนิดนึงในความรู้สึกผมเฉยๆนะ อาจจะยังไม่ชินกับระบบแบบนี้ก็ได้นะครับ เนี่ยดูกราฟิกสิครับ อืม อันนี้ผมปรับมุมมองให้มันสูงขึ้นเฉยๆนะครับ ในการ setting นะ ก็เดี๋ยวลอง setting แบบที่ตัวเกมให้มานะครับ ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเนี่ย อันนี้ที่ตัวเกมให้มานะครับ ผมว่ากราฟิกมันดูดีขึ้นนะ Dream League FIFA PES นี่ครับผมชอบเกมไหนกันบ้างก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แต่เหมือนสาวก PES ช่วงหลังจะเยอะขึ้นเยอะเลยนะครับ เนี่ยดู replay ครับ ผมว่ามันดูดีขึ้นเยอะเลยนะครับ แล้วผมส่งให้ใครวะเนี่ย เนี่ยผมก็ชอบเป็นแบบเนี้ย <laughs> เดี๋ยวใครดูนะยิงแบบสุดยอดมากนะครับ เอ้า โดนแย่งเฉยเลย กดผิดครับ กดผิด กดผิด ในประตูอย่าออกมา <laughs> ประตูก็ซัดไปไกลเลยนะ โอเค เปิดครับ
The striker picks it up.
จะเลี้ยงเข้าตัวเลยเหรอพ่อหนุ่ม
Can they make something of this?
ยิงครับ เรียบร้อยไหม โอ้โห corner อีกแล้ว
Let's take and
อะไรกันนี่ โอเค
something of this.
เปิดครับ โอ้โห ไปไหนแล้วน่ะ ไปไหนแล้วน่ะ ยิงครับ เนี่ยผมยิงอะไรของผมเนี่ย โอ้โห เซฟ ดูดิครับ replay ดูดีนะ เนี่ยยิงอะไรของผมเนี่ย อื้อหือถ้าเข้านี่แบบอย่างสวยอะ ถ้าเข้านี่อย่างสวยอะ โอ้โห เฮ้ยลูกพี่ ลูกพี่โหดมากเลยนะ โอเค ไม่รู้จบแมตช์นี้ผมจะแบบจะยิงเข้าหรือเปล่าท่านผู้ชม โอเค นี่เล่นกับบอทนะ นี่ขนาดเล่นกับบอท เอาแล้ว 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 ไปครับ ไปเลย
One on one with the keeper.
นี่ครับ
Right, he goes
โอ้โห
so
นี่ไงท่านผู้ชม
goal there.
อะไรวะเนี่ย
Let's see that one again.
โอ้ย ไม่เข้าได้ไงวะ เนี่ย แล้วดู โอ้โห แย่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  หรือว่ากดเฉยๆ กดยิงธรรมดา ไม่ต้องไปกดซ้ายกดทิศทางอ่ะ ผมกดยิงแล้วผมกดทิศทางอ่ะ
That's good link-up play. Great chance here. Shoots.
โอ้โห
With that effort.
โอ้โห แย่แบบคักๆเลยนะครับ แย่แบบแย่มากอ่ะ
Kicked outfield.
ชึบ
Higuain.
อิมโกอิน ส่งครับ ส่งมา เอาแล้ว ส่งมาครับ อิมโกอิน เลี้ยงไปครับ เรียบร้อยไหม เรียบร้อยเหอะ ขนาดนี้แล้วนะครับ เราต้องประณีตหน่อยนะครับในการยิง <laughs> กว่าจะยิงได้มันชอบตอนผู้ผู้จัดการทีมแบบสะใจนะ เฮ้ย นี่ครับ นี่ครับ จ่อๆครับ มับเข้าให้ครับ แปลแบบจ่อๆนะ นี่ถ้าไม่จ่อคงไม่เข้านะ
And the crowd are well behind their team now they've got their goal. We're back underway.
ภาพสวยขึ้นเยอะเลย
Striker's ball. We're entering injury time.
ส่งไป
And the fourth official has indicated two minutes of stoppage time. It's half time.
อ่าโอเคครับผมก็เล่นให้ชมบรรยากาศ gameplay คร่าวๆประมาณนี้ก่อนนะครับนะ โอเคเนาะก็ชมแค่นี้แล้วกันนะครับในส่วนของ gameplay เราจะออกจากตัวแมตช์เลย ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูระบบอื่นๆนะครับ ผมเล่นใน Emulator นะครับ อันนี้จะเป็นตลาดซื้อขายนักเตะเนาะเออตอนที่เราเข้ามาแล้วหน้าตาตัวเกมก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันที่เราจะเล่นก็คือตัวนี้นะครับอ่าโหมดการเล่นแบบปกติเนาะก็คือแข่งกับบอทไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกจัดการธงจัดการทีมตั้งแผนหรืออะไรแบบนี้นะครับ แผนพวกนี้เดี๋ยวเล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะปลดล็อกนะครับ เนี่ย training ต่างๆนะครับ สามารถย้ายนักตรงนักเตะตำนงตำแหน่งอะไรแบบนี้ อันนี้ลองเซตกันดูนะครับ อันนี้โค้ชพวกโค้ชฟิตเนสโค้ชเทคนิคโค้ช goalkeeper ในการเพิ่ม เอ็กซ์ พี นะครับ ใครที่เล่นเอ่อ Dream League Soccer อยู่แล้วน่าจะทำตรงนี้กันเป็นอ่ะโอเคครับ ถัดมาก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เกี่ยวกับการซื้อขายนักเตะนะครับ ก็จะมีจริงมีแมวมองของเรานะครับ มันจะมีแมวมองฟรีนะครับ กับเสียเงินเนาะ เนี่ย ถ้าสมมติว่าใช้เนี่ยจะเป็นแบบ อ่าได้นักเตะที่แบบดีขึ้นนะครับ ลองกดดู โอ้โหโรนลโดครับฮาซา แต่ว่าประเด็นคือไม่มีตังค์ <laughs> แล้วดูดิ โอ้สี่ชั่วโมง ดูตังค์ดิด้านขวาบน หนึ่งพัน ถ้าเจอแบบนี้คือจบนะ แต่ถ้าเล่นมานานๆ น่าจะมีเงินใช่ไหมครับ เนี่ย อ่า ถ้าสมมติว่าคุณไม่มีเงิน เติมสิ เราช่วยคุณได้นะครับ <laughs> อันนี้ลองขายให้ดูเฉยนะครับ เป็นตัวอย่างเนาะ ผมปิดไปเลยแล้วกัน เพราะว่าไม่มีปัญญาซื้อนะครับ อ่า เดี๋ยวลองห้าร้อยอีกรอบหนึ่ง ดูนะครับ เฮ้ย มันดีแต่รอบแรกเหรอ เดี๋ยวอีกรอบหนึ่งนะครับ ให้หมดไปเลย อยากรู้ว่าได้นักเตะดีๆซาฮา ก็โอเคอยู่นะ อืม แต่ต้องมีเงินในการซื้อด้วยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเอเจนต์นะครับ ใช้ของฟรีดูดิ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆกระชับปองนะครับ ได้ใครวะ
His team have got their man. Can he help them to success?
ไม่รู้จักนะครับ ไม่รู้จัก จริงๆมีเอเจนต์อันอื่นๆอีกนะครับ ใช้เพชรก็ได้นะ คือถ้าสมมติว่าอยากได้นักเตะ แปดสิบ บวกครับ ใช้ สามร้อย เพชรนะนี่ก็เปิดปุ๊บก็จะได้นักเตะเลยนะครับ มาเซ็นเลยอะไรทำนองนี้นะครับ นี่ นะโอเค ด้านขวาบนนะครับ เดี๋ยวเอาตัวนี้ลงไปก่อนก็ได้อะ โยนลงไปเฉยๆกัน ด้านขวาบนตรงนี้นะครับ ตรงการ์ดตรงนี้มันก็จะมีพวกแพ็กเกจเพชรขาย มี coin ที่เป็นเงินอะไรพวกนี้นะครับ แพ็กเกจต่างๆนะครับ เนี่ยเนี่ย อ่า สามร้อยบาทได้อะไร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 แบบนี้นะครับ ผมไม่แน่ใจครับว่าเกมนี้ Dream League Soccer เวลาอัพจาก สองพันยี่สิบ เป็น สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ นักเตะเดิมๆมันหายหรือเปล่านะครับ ใครที่เล่นสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้บอกผมหน่อยนะครับนะว่ามันหายเหมือนเพจไหมอ่ะโอเคครับผมก็จบกันไปคร่าวๆแล้วนะครับ เมนูที่น่าสนใจเนาะจริงๆก็จะมีในส่วนของการ edit team logo edit player edit name edit ผู้จัดการทีมเพิ่มเติมอีกนะครับ ตัวนี้ลองเข้ามาปรับแต่งกันดูเนาะพวกสีทรงสีเสื้ออะไรแบบนี้เราสามารถปรับแต่งได้นะ ปรับแต่งได้ค่อนข้างเยอะเลยสำหรับ Dream League นะครับ แล้วนอกจากนี้นะครับ โหมดนี้จะเป็นโหมดที่เราสามารถเล่นออนไลน์ได้นะครับนะ เราออกมาตรงหน้าเมนู Home นะ อันนี้ต้องเล่นตามจำนวนนัดที่เขากำหนดรู้สึกว่าจะประมาณ ห้า นัดมั้ง แล้วถ้าถามว่าเกมนี้สามารถเล่นกับเพื่อนได้ไหม สามารถเล่นได้นะครับ ด้านขวาล่าง ในส่วนของ local multiplayer ตรงนี้นะครับ ก็คือเราต้องใช้ในส่วนของ อินเทอร์เน็ตเดียวกันนะครับ ลองแชร์ สี่จี ให้เพื่อนนะครับ คนนึงสร้างห้องนะครับ แล้วอีกคนนึงกดเข้ามาหน้านี้นะครับ แล้วก็กดตัวเนี้ย แล้วก็รอนะครับ มันจะ search ให้ตรงนี้นะครับ ถ้ามีคนกดสร้างนะ ในเน็ตเดียวกันนะครับ ก็คือเป็น local multiplayer นะครับ ไม่ได้เป็นแบบอยู่คนละบ้านแล้วเล่นด้วยกันอะไรแบบนี้ไม่ใช่นะครับนะ ผมลองหาในส่วนของโทรศัพท์มือถือผมเจอนะครับ แต่ emulator กับโทรศัพท์มันต่อกันไม่ได้นะครับนะ มันน่าจะมีปัญหาบางอย่าง ผมมีโทรศัพท์เครื่องเดียวด้วยนะครับ ก็เลยแบบ test ตรงนี้ให้ดูไม่ได้นะครับ แต่รู้ว่า เราเข้ามาตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วให้เราคนนึงนะครับ เพื่อนเราก็ได้นะครับ กดสร้างห้อง และอีกคนนึงอ่ะให้กดจอยเฉยๆนะครับ เดี๋ยวมันจะมีให้เลือกตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็กดจับคู่กันแค่นั้นแหละนะครับ วิธีการเล่นกับเพื่อนแบบง่ายๆเนาะ หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับผมสำหรับ Dream League Soccer สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ